ยาย่านี่ไก่บ้านเวียดนามเลย เอามาทอด ฮะ ไม่อบอ่ะนี่อบอ่ะ
น่าจะทอด
น่าจะทอด ทอดธรรมดา
เหมือนรวนๆนะคะ
อ่ะลองชิมสิ
ใช่ไหมคะ
เนี่ยครับกินกับซอสพริกนี่ครับ
ยาย่าต้องหาชิ้นเล็กๆนะคะ
เพราะว่ายาย่า
เพื่อที่จะได้ลองชิมนะคะ
ปากเล็ก
นะคะมันร้อนนะคะท่านผู้ชมคะ
อืม
อืม
กลมกล่อมนะ มันคือร้อน
แนะนำนะคะ
<laughs> ว่า
บ้านเราอร่อยกว่า
ทำไมมันเป็นไงมันเป็นไง
มันคลุกเกลือแต่ว่า เกลือมันอาจจะไม่ทั่วค่ะ เค็มเค็มเกมเกี้ยม
เหมือนไก่คลุกเกลืออะไรเงี้ยนะ อ่ะลำยองลำยองลองชิมดิแต่ลำยองลิ้นเพี้ยนนะวันนี้ ลำยองใช้มือเลยก็ได้
ลำบากเนาะ
เออใช้มือเลย
นั่นแหละค่ะเป็นตัวของตัวเองค่ะคุณลำยองคะ
เออ ค่ะ ออกสื่อไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนรู้จักลำยองหมดแล้วค่ะ
เป็นไงยอง
จืดอ่ะเนี้ย
มันจืดบางอันเมื่อกี้นะยาย่าเจอแบบว่าเค็มเค็มเกี้ยมเกี้ยมข้างหนึ่งจืดจืดข้างหนึ่งคือมันอาจจะคลุกไม่เท่ากันนะคะ
เออ เออเออ
อาจจะใส่เกลือด้วยผงชูรสด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือถ้าแนะนำอันนี้ ไม่สั่งจะดีกว่ากินอย่างอื่นนะคะ
โอเค โอเค เขาเรียกว่าไก่ไก่คลุกเกลือนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครชอบก็ลองสั่งดูได้นะครับ นี่จานใหญ่มากไม่รู้ราคาเท่าไหร่วะ
น่าจะสามแสนอ่ะ
เฮ้ยห้าหมื่นมั้ง
ไม่มีอะค่ะมีแต่สองแสนสามแสน
อ๋อเหรอราคาประมาณนั้นหมดเลยใช่ปะ
ราคาประมาณนั้นนะคะ
ก็ชามละร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยนะ
ไหมสองสองสามร้อยป่ะ
เออโอเค
ไม่รู้แสนละร้อยห้าสิบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสองแสนกับสามร้อย
ใช่ใช่ โอเคนี่สามร้อยบาทเลยเหรอนี่มาไก่ทั้งตัวอ่ะอ่ะชิมดีกว่า ใช้มือเลยน้อง
มีอันหนึ่งสองแสนหกอันหนึ่งแปด
เชื่อเชื่อยาย่าได้ป่าวะ เนี่ยฮะมันอร่อยอย่างงี้ครับ
อร่อยไหม
อร่อยไหม
เฮ้ยเค็มว่ะ
เค็มเหรอ
ของอาร์ตี้เจอเค็มใช่ไหมคะ
เหมือนเกลือเลยอ่ะ
no no so sorry เหมือนกินเกลือเลย
เจอเกลือเต็มๆเลยเหรอ อ๋อแสดงว่ามันคลุกกันไม่ทั่วนะเขาหมักไม่ทั่วเหมือนกัน
ใช่
อ่ะใครชอบก็ลองดูครับ เมนูนี้ครับ ไก่คลุกเกลือครับ